วันนี้มีสินค้าอยากมาแนะนำนะครับ ใครที่รู้สึกว่าภายในรถของเราเนี่ยขาดอะไรบางอย่างนะครับ ที่หายไปนั้นคือเสียงเบสนะครับ เพราะว่าเสียงเบสนะครับก็จะทำให้รถของเราเนี่ย นะครับมีประสิทธิภาพในการฟังเพลงมากยิ่งขึ้นนะครับ เหมือนกับมีห้องส่วนตัวนะครับ เคลื่อนที่ได้ แต่ว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยรู้สึกว่าลังเลนะครับในการ ติดตั้งนะครับซับวูเฟอร์นะครับเข้าใจดีเลยว่ากลัวที่จะเสียพื้นที่การใช้งานภายในรถของเรา นะครับ หรือ นะครับกลัวว่าสายเนี่ยนะครับระยงระยางนะครับ เกะกะพื้นที่ภายในรถของเราเหมือนกัน รวมไปถึงราคานะครับที่สูงจนจับต้องไม่ได้นะครับ ถ้าติดปัญหานี้นะครับ ผมแนะนำเลยนะครับตัว MTX นะครับ RTP 8 ตัวนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยนะครับราคาจับต้องได้นะครับ ติดตั้งง่าย รวมไปถึงนะครับเป็นตู้สำเร็จรูปแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับขนาดอยู่ที่ 8 นิ้วนะครับ มี Amplifier นะครับ Class D ในตัวนะครับ ประสิทธิภาพสูงจากอเมริกา ตัวนี้เนี่ยกำลังขับอยู่ที่ 120 วัตต์ RMS นะครับกำลังขับสูงสุดนะครับอยู่ที่ 360 วัตต์ นะครับ ตัวนี้เนี่ย เป็นของแท้จากอเมริกานะครับ เชื่อได้เลยว่านะครับ สามารถทำให้รถของคุณเนี่ยมีประสิทธิภาพในการฟังเสียงมากยิ่งขึ้นแน่นอน ทำให้เราเนี่ยนะครับสนุกมันไปได้ทุกที่นะครับ กับ MTX RTP8 ตัวนี้นะครับ ใครที่สนใจติดตั้งหรืออยากนะครับเข้ามาติดต่อสอบถามเรื่องของราคาได้ที่ P1 นะครับ Cardio สาขาเชียงใหม่นะครับ หรือว่าโทรมาหาผมได้ที่ 0845260003 ครับ สามารถ add ID Line ได้เหมือนกันนะครับ ก็ add เข้ามาได้ที่ 0845260003 เช่นกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมมาแนะนำแค่นี้นะครับ ใครที่สนใจเนี่ยเข้ามาติดต่อได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ